ร่างกายพวกเฮาหวงนักหวงหนาเนาะ มีอันใดดีๆ แนวกินดีๆ หาให้มันกินเนาะ อันใดอุ่นๆ นิ่มๆ นุ่มๆ หามาให้มันใส่ ปากบ่แดง หาแนวมาทาเนาะ หวง บ่ได้หวงแต่เจ้าของเด้ หวงฮอดผู้อื่นพร้อมเด้เนาะ พอได้ผัวได้เมียมันก็หวงผัวหวงเมียอีก หวงเจ้าของก็บ่แฮง <laughs> ฮู้จักบ่ สุดท้ายมา แต่ร่างกายเจ้าของก็ตายบ่ได้เผา มีผู้ใดเผาเจ้าของอยู่บ่ ผู้ใดตายแล้วก็ พอแต่มันตายแล้วก็เป็นที่น่ารังเกียจและเหม็นเน่า เขาย้าน เขาก็เลยเอาไปเผาถิ่มเนาะ เคยยินอยู่บ่ ตายมาแล้วแต่กายเจ้าของก็ยังบ่ได้เผา สิประสาหยังกับสมบัติที่สู้ต่อสู้ซนกันมา ฆ่าเอาก็เพราะฆ่า ลักเอาก็เพราะลัก ข่มเหงรังแกเอา ใส่เล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์มารยา หาวิธีใดๆ กูเอาทั้งนั้นแหม สุดท้ายแล้วก็ตายปะมันของสมบัติในโลกเนาะ แค่ร่างกายเจ้าของก็ยังบ่ได้เผาเจ้าของเนาะ เคยยินจักเทื่ออยู่บ่อันนี้ น้อยอยู่เด้คนสิได้เผาเจ้าของ แต่ว่าเขาเจ้าบ่แม่นคนเด้ <laughs> รู้จักอยู่บ่ว่าผู้ใดเผาเจ้าของหั่น ก็พระอานนท์เด้ซั่นเผาเจ้าของ เห็นบ่ล่ะ จนบ่ล่ะว่าซั่น <laughs> ปานว่าเห็นนำพวกตาบอด <laughs> หูหนวกพร้อม ตาสิน บ่บอดธรรมดา หูก็ยังหนวกอีก <laughs> แต่ร่างกายเจ้าของเองก็บ่ได้เผาเจ้าของนะ <coughs> ผู้เขาเจ้าเผาตัวเองก็มีอยู่นะ มีอยู่ พระอานนท์ พระราหุลเผาตัวเอง เผาตัวเองอยู่ดาวดึงส์ จักว่าล่ะ บ่จักดอกว่าถ้าบ่เว้าให้ฟัง ตั๋วคนบ่จักทีปจักแดนเนี่ย ตั๋วง่ายเด้เนาะ <laughs> ก็แม่นตั๋ว ฟังแล้วก็เชื่อเด้บัดนี้ บ่คิดว่าสิพิสูจน์เบิ่งให้มันได้คือเพิ่นก็น่าเด้เนาะ <coughs> ร่างกายเจ้าของหวงนักหวงหนา แพงนักแพงหนา เด่นนักเด่นหนา ยกนักยกหนา มีอันใดดีๆ ซื้อมาให้มันกิน หามาให้มันกิน ดีในความรู้สึกว่าพอใจนั่นแหละ พอใจในรสชาติอาหารก็แต่งให้มันกิน หาสรรหา บ่มีเงินซื้อก็ลักกิน <laughs> บ่มีเงิน <laughs> อีหลีนั่นแหล้ว ลองเบิ่งแหมว่า จั่งซั้นตั๊ว เสื้อผ้าหามาใส่ก็อย่างนิ่มอย่างนุ่ม นุ่มนิ่ม ก็คือนุ่มนิ่มตามอารมณ์ความพอใจเจ้าของเองนั่นแหละ ซั่น รองเท้าอันใดก็แต่งมาใส่ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ย้านเขาบ่มักเจ้าของก็หาแนวมาทาหน้าทาปาก แม่นบ่ล่ะ เครื่องสำอางกองจูนพูนอยู่ รู้จักกะโหลกบ่ <laughs> กะโหลกใส่เข้าตะกี้เนาะ สองสามกะโหลก ของอีบูดนี่ทั้งหลาย อีห่านี่ <laughs> ตื่นขึ้นมาแต่เดิกๆ พุ้น อยู่หน้ากระจกนั่นแหละ จับเฟซออนขึ้นมาได้ก็ปุ้งลิงปัก ปุ้งลิงสะบัดทา แง่งซ้ายแง่งขวา ยิ้มยิงแข้วซ้ายยิงแข้วขวา เนาะ <laughs> ดึงเสื้อดึงนั่นลงมาลูบดากเจ้าของอีก เฮ้ย อีห่ามึง <laughs> จั่งซั้นแหล้ว